เอ๊ดเทวดาบั้งที่ 2 มือน้ำซะหรือเปล่า ทางไงมันกำลังกินข้าวอยู่ ตอนนี้กำลังพัดก่อนที่ลงนม ตอนนี้กำลังเซ็ตเหล็กยอดก่อนที่ลงนม ลง
ชุดเด็กชุดโหด เดี๋ยวไรปะนะต่อมาสิละ
คือขั้นตอนลงนมลงตม
องศาพอหรือไม่ กับเลขที่กำหนด ขาวจำจำ ดูกันยาวๆ 210 คะแนนผ่าน 220 ผ่าน เบา เอาเรามาครับ ด้านซ้ายของฝากขาวอยู่ร้อยตัวเนี่ยเด้อ เบาดีลงดี กับมืออื่นนะครับมืออื่น ขอเชิญพี่น้องไปเอาบุญบ้านพลไว้เด้อ ไปร่วมสืบสานงานประเพณีบุญบั้งไฟ บ้านพลไว้
ตอนนี้กำลังผูกล็อกหางบั้งไฟ ของทีมงานเอ็ดเทวดาบั้งที่ 2
คุยไว้ เงินล้านสอง
มาลุ้นกันในบั้งที่ 2 พี่น้อง บั้งแรกหาย นำเข้าสองบั้ง
กับผู้จัดการเกียร์ กับผู้จัดการเกียร์มาหาเกียร์รักนะ มารวมพลคนมาถอยมากันนะ มันต้องร่วมนะครับ เพราะว่าเงินล้านสอง ล้านสองแสนสี่หมื่น
80% แล้วของการมัดล็อกหาง บรรยากาศน้อง พี่น้อง บรรยากาศ
เขาตีได้บ่ล่ะเด้อ คุยกับไอ้แดงมัน
ตอนนี้กำลังสิทำการสอดต่อ นั่นกำลังไหว้เจ้าที่เจ้าฐานพี่น้อง ช่างไม่ต่อยนะพี่น้อง
นะ ไป
ลงซาซาตกใกล้ๆดีหลาย เลขโหดจนเกินไป ช่างไม่ต่อย ขอให้ทีมงาน จงโชคดี
3 2 1 ไป
ไป กลับออกจากฐานล่มนะครับ นะ เบิ่งกัน
ลามไป
หัวไฟยามเปิด องศาเท่านั้น
ช่างไม่ต่อย พี่น้องก็จำกันให้ดีครับ
หาง
ดี
เบิ่งกันไปเรื่อยๆ
ปีศาจหางจากหัวเมือง
ค่อยยกค่อยเคลื่อนตัวเบาๆ
รอคำตอบสุดท้ายจาก
ถ้าเป็นไว้ออกจากฐานแบบอ้อแอ้
ออกจากฐานแบบล้ม
โอเคนะ
หน่อยองศาบ่ได้
แพ้ แพ้บ่เป็น
ทำให้เขาดู เสามีลงที่ 400 เท่าไหร่ครับ 400 เท่าไหร่ครับ
แล้วก็ทีนี้ 370 ผา ตามที่พ่อเอ๋บอกนะครับ ฮอดเส้นขาวใน 80 ท่าน ฮอดเส้นขาวใน 80 นะ ลงมาอีก มา
ดู โอ้โห เด้อ โอ้โห เด้อ ตัวนี้ให้สำนักนะครับ เพราะว่ามันได้โล่ง มันได้โล่งกัน ของแท้ 400 ผ่านไป โอ้ พี่น้อง แข่งต้องแน่นอนนะ เดี๋ยวนี้ผ่านไป ครับ 20 นี่สบายสบายเลย บอกเลยนะครับ ได้ 30 ได้ 35 แล้ว ตามลงมา 430
สุดยอด สุดยอด บั้งที่ 2 430 คะแนน แอดเทวดาพี่น้อง บั้งแรกหาย บั้ง 2 ได้ 430